เตะขากันค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้าวมาแม่มีเตะด้วยนะ แม่มีเตะด้วย โอ้โหโอ้โห น้ำกระจายเต็มกล้องแม่ละ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่หนึ่งกับน้องมีน่านะคะ ก็พาน้องว่ายน้ำเล่นนั่นเองค่ะ เป็นการฝึกนะพื้นฐานง่ายๆ เราสามารถสอนลูกว่ายน้ำเองได้นะคะ วันนี้แม่หนึ่งก็เลยแบบฝึกน้องเล่นน้ำฝึกตีขา ฝึกการลอยตัว เดี๋ยวเราไปดูวิธีสอนคร่าวๆนะคะ สอนลูกว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ลูบน้ำก่อน เย็นไหมหนาวไหม หนาว ยิ้มหวานให้กล้องหน่อย อ่ะน้องมีน่าเวลาลงน้ำหนูจับตรงนี้นะลูก yes จับตรงนี้ จับตรงนี้ จับที่จับตรงนี้นะคะ โอเค Are you ready? Yes, very good girl. กอดแม่นี้นะ Yes, very good มีน่าลงน้ำได้แล้ว อ่ะ เป็นไง เป็นไงหนาวเหรอ หนาวเหรอ แล้วนะไม่นะ เมื่อลูกเริ่มคุ้นชินกับน้ำเริ่มต้นนะคะ ฝึกให้เขาตีขานะคะ
โอ้โห
คลิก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 
ตีขาต่อตีขาต่อ
เอาเต็มที่เลยลูก เต็มที่เลยค่ะตีเลย
ตีขาต่อ
โอ้โห โอ้โห ว้าว คล่องแล้วนะคะ
ตีขาลูก
ก็กล้ามเนื้อขาเขาจะชินคุ้นชินพอเวลาลงน้ำเนาะเขาก็จะคล่องนะคะ ก็จะช่วยพยุงแล้วก็ตีขาเพื่อดันตัวให้ว่ายน้ำได้นั่นเองเนาะ เดี๋ยวมาพูดในส่วนของเรื่องห่วงยางนะคะ คือแม่หนึ่งอ่ะจะมี2แบบ ถ้าสำหรับเด็กโตหน่อยแขนแข็งแรง เขาจะใช้แบบที่เป็นห่วงยางลมอะค่ะ ที่ล็อกแขนสองข้างซ้ายขวา คืออันนั้นน่ะสำหรับเด็กที่แบบสามารถประคองตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วก็ safety ในการว่ายน้ำจะช่วยพยุงให้เขาลอยตัว แต่อย่างน้องมีน่าเนี่ยยังเล็ก เขายังทรงตัวไม่เก่ง แม่หนึ่งก็ยังให้ใช้ห่วงยางคออยู่นะคะ ในที่เวลาใส่ก็แบบนี้ แล้วก็ลูกนะต้องเอามือจับตรงนี้นะคะ บางทีถ้าเขาลอยเองอย่างเงี้ย ห่วงยางสำหรับคอ อันนี้คือใช้ตั้งแต่ตอนน้องเล็กๆแบบให้เขาคุ้นชินกับสระว่ายน้ำ และอันนี้ก็จะเป็นห่วงใหญ่ แต่ห่วงตัวนี้คือถ้าเวลาเด็กเล่นอย่าปล่อยเล่นคนเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดพลิกเนี่ยอันตรายได้ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีช่องให้ใส่ขา ห่วงยางตัวที่ใส่คอเนี่ยจะช่วยในการพยุงศีรษะลูกไว้นะ แล้วก็ให้ลอยน้ำนะคะ ไม่จม สำหรับแบบเริ่มต้นในการฝึกให้ลูกลอยตัวในน้ำนี่ได้แล้วโอ้โหโชว์ค่ะโชว์นี่ แม่มีจับไว้เอาบีน่าตีขาเก่งมาก <laughs> เอาตีเร็ว kick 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 เอา kick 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 โอ้ very good ตีขาลูกตีขาฝึกลอยตัวนะ ว่ายน้ำขาต้องไปข้างหลัง ก็เอามือรองท้องเขาแบบนี้ก็ได้ เก่งมากตอนนี้เราจับที่ประมาณแขนหัวไหล่ลูกนะคะ ฝึกการลอยตัวนะบีน่าตีขาค่ะ โอ้โหเก่งมาก ทำแบบนี้ก็ได้ ตีขา คิกคิกคิกเก่งมากค่ะ <laughs> อร่อยเหรอน้ำเค็มไหม เค็มเค็ม ส่วนการเลือกสระว่ายน้ำนะคะก็ถ้าจะให้ดีนะคะอยากให้เป็นสระน้ำเกลือเพราะว่าเขาก็จะไม่ทำลายผิวลูกนะคะก็ยังช่วยถนอมผิวด้วยแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้เหมือนกันส่วนคลอรีนเนี่ยก็อาจจะแรงไปนิดนึงถ้าสำหรับเด็กผิวแห้งเนี่ยเขาอาจจะผิวแห้งลอกง่ายได้นะคะ
มีเป็ดตี
โอเคเดี๋ยวไปเอาเป็ดให้น้องมิน่าก่อน โอ้พี่น่าชอบใจมากเลยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย ขอกำลังใจให้ครูสอนว่ายน้ำหน่อยค่ะ kiss หน่อยค่ะ kiss หน่อย kiss หน่อย kiss kiss หน่อย kiss น่าดูแม่มีเตะน้ำนะ โอเคมีน่าดูนะแม่มีเกาะแบบนี้นะคะเกาะแน่นๆนะ แล้วก็เตะ มีน่าเตะได้ไหม เดี๋ยวแม่มีประคองขาให้เตะค่ะ เย้ โอ้โหสนุกมากเตะขาเตะขา เก่งมาก บีน่าเตะน้ำได้แล้ว เนี่ยแหละค่ะลองดูเนาะสอนลูกให้เขาแบบสนุกไปด้วยเล่นไปด้วยกับเราเพจเลยนะคะลูกก็จะจดจำแล้วเขาก็จะสนุกเขาจะไม่กลัวการว่ายน้ำนั่นเองค่ะ ถ้าบีน่าตีขาบีน่าก็จะว่ายน้ำได้เห็นไหม วันหยุดพักผ่อนก็ให้เวลากับลูกน้อยนะคะพาทำกิจกรรมบ้างเล่นน้ำบ้างเขาจะได้ไม่กลัวน้ำนะคะบีน่าชอบว่ายน้ำไหมคะ ชอบ โอเคค่ะวันนี้ Bena Review แม่ใช้ดีจึงบอกต่อลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หนึ่งกับน้องบีน่าด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บหน่อยพี่นะ